คนร้ายดักยิงลูกจ้างขับรถขยะอบต.คลอตันหยงเสียชีวิตข้างทางพบคนตายเป็นหลานปลัดอบต.ผู้ใหญ่บ้านที่เคยถูกลอบยิงดับคาดปมขัดแย้งภายในอบต.เมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 13 มิถุนายน พันตำรวจเอกพัฒนชัยปาลสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองจิกจังหวัดปัตตานีได้รับแจ้งมีเหตุยิงกันมีผู้เสียชีวิต เหตุเกิดบนถนนภายในหมู่บ้านหมู่ 1 ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี หลังได้รับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พร้อมนำกำลังไปที่เกิดเหตุ ไปถึงเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นเส้นทางดังกล่าวชั่วคราวเนื่องจากเกรงว่าคนร้ายจะก่อเหตุซ้ำซ้อน จากนั้นจึงได้ให้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบความเรียบร้อยจนปลอดภัย จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตนอนตายอยู่ในคูน้ำข้างทาง ทราบชื่อนายธรรมรงค์พรหมประสิทธิ์อายุ 43 ปี ซึ่งเป็นลูกจ้างอบต.คลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด เข้าลำตัวจำนวน 7 นัดใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มข้างทาง จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเป็นพนักงานขับรถขยะอยู่ที่อบต.ดังกล่าว ซึ่งก่อนเกิดเหตุขณะที่ผู้ตายขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพักในพื้นที่หมู่ 6 ตันคลอตันหยงกำลังออกเดินทางไปทำงานที่อบต.ระหว่างทางช่วงมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสวนยางพาราและไม่มีผู้คนผ่านไปมาเพราะยังเป็นช่วงเช้าอยู่ เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้าย2 คนใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะ ขับตามประกบผู้ตายมาจากทางด้านหลัง เมื่อได้โอกาสคนร้ายได้ชักอาวุธปืนกระหน่ำยิงผู้ตายทันที จนรถเสียหลักตกป่ายางข้างทางไป จากนั้นคนร้ายได้จอดรถจักรยานยนต์เพื่อลงมายิงทั้งซ้ำอย่างโหดเหี้ยม กระสุนพรุนไปทั้งตัวจนเสียชีวิตตรงนั้นทันที ตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนแม้แต่กระสุนเดียว คนร้ายที่ก่อเหตุเป็นผู้ที่ชำนาญในเรื่องการใช้อาวุธปืน หลังก่อเหตุคนร้ายได้เร่งเครื่องหลบหนีเข้าไปในหมู่บ้านทันที ซึ่งวันนี้เป็นวันตลาดนัดประจำหมู่บ้านทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างยากลำบาก ขณะที่ชุดสืบสวนสอบสวนฝ่ายความมั่นคง ระบุว่าผู้ตายเป็นหลานของนายสิทธิชัยเพชรสุริยาอายุ 47 ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลคอลอตันหยงซึ่งถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับ นายเชิดชัยพรหมราชแก้วอายุ 56 ปีที่เป็นถึงปลัดอบต.คอลอตันหยงเหตุหลังจบการแข่งขันฟุตบอลที่สนามกีฬาอบต.โดยเหตุนี้เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 7 พ.ค.ที่ผ่านมา อ่านข่าวที่เกี่ยวข้องในอำเภอเผยคนร้ายยิงปลัดอบต.ผู้ใหญ่บ้านมี 6 รายภรรยาเศร้าไม่รู้จะใช้ชีวิตต่ออย่างไร ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบผลอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุปรากฏว่าอาวุธปืนเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาประดู่ที่ถูกยิงเสียชีวิตขณะดูแลความปลอดภัยป้อมทางข้ามรถไฟ ในพื้นที่บ้านนาประดู่หมู่ที่ 6 ตำบลนาประดู่ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2566 ปีที่แล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าในการก่อเหตุยิงนายธรรมรงค์พรหมประสิทธิ์อายุ 43 ปี ซึ่งเป็นลูกจ้างอบต.คลอตันหยงเสียชีวิตในครั้งนี้ต้องรอผลตรวจจากพยานหลักฐานว่าอาวุธปืนจะตรงกันกับเหตุลอบยิงปลัดอบต.และผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นน้าของนายธรรมรงค์หรือไม่ เนื่องจากทั้งสองเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันที่หมายจะฆ่าปิดปากสืบเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นภายในอบต.อย่างไรก็ตามเจ้าที่จะได้ทำการสืบสวนสอบสวนและหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป